สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชจะมาพาทุกคนจับตะเกียบค่ะ ให้เอาตะเกียบอันแรกไว้ตรงง่ามนิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วอันที่สองก็หนีบอย่างนี้นะคะ นี่ลองคีบดูนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะลองคีบขนมเทียนให้ดู นี่ง่ายดายไหมคะ ง่ายนะคะ ลองอีกที อ่ะ ลองคีบเต้าหู้ดู อย่างนี้นะคะ ง่ายนะคะ นี่เราก็จะขยับง่ายนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ขยับแบบนี้นะคะ อ่า คีบแครอท คีบเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ มันจะจับถนัดมือ อ่า เดี๋ยวลองคีบไก่ดูนะคะ ชึบ อึ๊บ อ่า เอาอีกที อึ๊บ อ่า ได้แล้ว นี่นะคะ ลองฝึกดูนะคะ แม่นุชก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยจะใช้ตะเกียบคล่องเท่าไหร่ แต่ลองมาแบ่งปันเพื่อนๆดูนะคะ เผื่อใครจะลองดู
ชิมไหม
อ่า น้องก้าวกินไหมครับ?